สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวธนูจะมองโลกในความเป็นจริงมากขึ้นนะคะ ไม่ชอบในเรื่องเพ้อฝันนะคะ อยากที่จะลงมือปฏิบัติ หรือว่าทำได้จริงนะคะ บางรายจะดึงดูดความมั่นคงสมบูรณ์เข้ามานะคะ คุณจะพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือผู้อื่นนะคะถ่ายทอดเรื่องของวิชาความรู้หรือว่าให้ความอบอุ่นคนรอบข้าง บุตรหลานบริวารเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดีนะคะ การทำงานนะคะ มีเกณฑ์เกิดมุมมองไอเดียใหม่ๆ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมนะคะ หรือว่าปรับปรุงตกแต่งที่พักสำนักงานนะคะ หรือว่าสถานที่ทำงานให้ดึงดูดมากขึ้น หรือเกิดไอเดียใหม่ๆนะคะ ที่ปิ๊งขึ้นมามีโอกาสก้าวหน้าหรือว่านำไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นได้ เป็นช่วงที่มือขึ้นนะคะ ใครที่ยุ่งๆทำงานอยู่ก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้รับค่าคอมมิชชั่นเงินก้อนเงินโบนัส เงินมรดกเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเป็นช่วงที่มือขึ้นนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสุขภาพนะคะ ความเครียดนะคะ เรื่องของเงินทองอาจจะทำให้คุณพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจจะมีเรื่องให้ต้องปล่อยวางนะคะ ทำจิตใจให้สงบ ก็จะทำให้ชาวธนูนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรค แล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีสมบูรณ์มากขึ้นได้ คนโสดนะคะ ในสัปดาห์นี้มีโอกาสพบเนื้อคู่สูงนะคะ คุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือไปแอบปิ๊งแอบปลื้มใครนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้จิตใจที่ตรงกัน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักมีความมั่นคงลงตัว อาจจะมีข่าวเรื่องของการเงินการงานร่วมกัน เรื่องของการลงทุนทรัพย์สินบางอย่างซื้อของชิ้นใหญ่บางอย่างเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ